สวัสดีครับผมเนาะ
ครับ ครับผมได้ยินไหมครับ
เอาได้ยินครับผม
สวัสดีพี่มหาเฮงครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดี ครับผม
มันฉุกละหุกจักหน่อย
ครับ
<laughs>
ครับผม
เป็นยังไงพี่
ครับผมสบายดีครับผม
มีข่าวดี มีข่าวดีฝาก FC บ่
มีอยู่ครับมีอยู่
โอ้ มันพี่น้องมันล่อกัน โดนมาตะตองวดมิดซีรี
ไอ FC พิจารณาว่าเดี๋ยว
<laughs>
FC พิจารณาครับผม
ครับผมครับผม
ครับ
เอา
ครับ
ฟังไปนำกันด้วย
วันที่ 16 กันยา
ครับผม
ครับผม เตรียมพร้อมไหมครับผม
ครับผม
ครับ เลขสูตรก่อนเลขสูตรก่อนครับผม
ครับผมเลขสูตร
เลขสูตร541กับ641ครับผม
สามตัวเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้541โอ้ แล้วก็
641
641
ครับผม เอา741
741ด้วย
ครับผม ส่วน2ตัวก็4161
สองตัว
41
41
61ครับผมแล้วก็64ครับผม2ตัว อันนี้2 ตัวบนนะครับ2 ตัวบน
41 สองตัวบน
ครับผม
41มี41กับอะไรบ้างครับ
41แล้วก็61
61ครับผม
แล้วก็64ครับผม
64
ครับส่วนเลขล่างนี้
ครับ
มัน ได้2ตัวก็คือ27กับ28ครับผม
อ๋อล่าง
ครับผม
โอ้ มาอีก
ครับผม 27กับ28ครับผม
27แล้วก็28
ตัว ไว้ก็คือ29ครับผม
อะไรนะครับ
ตัวกันไว้ก็คือ29 ครับ
อ๋อกัน29
ครับผม
เอาครับ
ทีนี้ก็ช็อตเด็ดครับผม
เอาช็อตเด็ด
ครับผมเลขเทวดาครับ
เอา มาบอกอีกแล้ว
ครับผม
โอ้
เลขเทวดาครับ
ครับผมเป็นเลขฝันนะครับเนาะ
ครับเลขฝันเลขฝัน
เอาพี่น้อง
731ครับผม
731
ครับให้ FC พิจารณาครับผม มันก็เป็นตัวแดงอยู่ครับแต่ว่ามันตัวไม่ใหญ่
เป็นตัวแดงเหมือนเดิม
ครับผมแต่ตัวไม่ใหญ่ครับผมไม่ใหญ่เหมือนเมื่องวดที่แล้ว
เอางวดที่แล้วตัวแดงเลย
ตัวแดงแต่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่แต่ว่างวดนี้ก็แดงทั้งสามตัวบ่เซียนบุรีรัมย์
ครับ แดงครับแต่ว่าตัวไม่ใหญ่ครับตัวเล็กครับผม
แต่ว่าก็เห็นเป็นตัวเลขเลยเนาะ
ครับผมครับ
โอ้พี่น้องเอ้ย เลขเทวดาให้ว่าหันกับเขาเต็มๆเนาะ
เอาให้เป็นครับผม
อ๋อ
FC ทุกท่านพิจารณาครับผม
เอาครับผมเนาะตามนั้นเนาะครับเนาะ
เป็นแนวทางครับเป็นแนวทาง
ครับผม
ครับ
เอาขอบคุณแนวทางจากเซียนบุรีรัมย์เนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาครับผมเนาะ
ก็ให้ FC ทุกท่านที่ติดตามก็อาจจะเอาเป็นนะครับ
อ่า
เลขดับเลขอะไรก็ อย่าไปเชื่อมากนะครับเลขดับมันทำให้ตับแตก
<laughs> มันทำให้เราน้อยเนาะ
เลขในกองฉลากไม่มีดับเลยครับ
อืม ไม่เซียนบุรีรัมย์ชุด
มีสิทธิ์
สุดสามตัวนี่เซียนบุรีรัมย์มีเน้นให้ไหมสามตัวนี่ ของ
เน้น พวก641ครับผม
โอ้เน้น 64นะ
แล้วก็ ครับเลขเทวดาแค่นั้นแหละครับ
เอาใกล้เคียงกันด้วยเนาะ
ครับผม
แล้วก็ล่างนี่มี227
ครับ
28กัน29
ครับ ครับผมเน้นไปที่27ครับ
แต่ว่า เน้นไปที่ 27
เน้นที่ 2ครับผมครับ
เอาครับผมเนาะ เอาตามนั้นได้เพียงได้จากเซียนบุรีรัมย์ครับผม
เทวดาก็ ใครเอาเป็นก็หันเอาครับผม
มันไม่แน่อาจจะมาตรงนะ
ครับ เพราะว่า
ถ้า
มันก็เป็นงวดที่ 4แล้วมั้งงวดที่3ที่4แล้ว ครับผม
เอา เราขอท่านก็จะไม่ให้อยู่ว่าถ้าเราจะสร้างอะไรนะเซียนบุรีรัมย์ว่าจะทำบุญอะไร
จะถูกเจดีย์ครับผม
ท่านพี่น้อง เนาะ ให้มีโชคมีลาภอย่าลืมเนาะ
ก็ ฝาก FC ทุกท่านนะครับ ท่านที่ มีโชคมีลาภก็ อนุโมทนาคนละ5 บาท 10 บาทตามกำลังศรัทธาครับผม
เอาครับผมเนาะเอาผู้ใดที่ อยากทำบุญ
ก็ งวดนี้ก็มีแค่นี้แหละครับพี่มหาเอง
เอาครับผม ครับผม เอาขอบคุณหลายๆครับ
ผมให้ FC พิจารณาครับเนาะ
ครับผม
ครับผม
เอาครับผมเนาะ
ครับผมให้ FC เฮงๆฟังในงวดที่16 กันยายนนี้นะครับผม
ครับผมเนาะเอาขอบคุณเซียนบุรีรัมย์ด้วยครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับผมพี่น้อง เนาะ ตามนั้น เนาะครับเนาะเอามาไล่ให้ฟัง เด้อพี่น้องเด้อ มาล่าสุดเนาะ กะ เดี๋ยวไอ้เป็นกะสิ เอาตัวเลข ลอยขึ้นให้ เนาะเพิ่นเน้นตัวใด เพิ่นเด่นตัวใด เนาะ ก็ พิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทาง กับมาโค้งสุดท้าย พร้อมกับเลขเทวดา เทวดาที่ว่าเนาะก็คือเพิ่นฝันครับผมเนาะส่วนมากเทวดางวดว่าหันกา เลขเทวดาเพิ่นก็เข้า 83เด้อพี่น้องสำหรับวันนี้ก็ฝันได้เป็นตัวแดง คือกัน เนาะแต่ว่าตัวน้อยๆเพิ่นว่าเอาเดี๋ยวรอติดตามไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาครับผมเนาะตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อเนาะครับเนาะก็ อันนี้ก็เป็นแบบดนสุดๆครับผมเนาะสำหรับเซียนบุรีรัมย์ผู้ใดที่รอคอยอยู่เลยพี่น้องเด้อเข้ามาสู่งวดเนาะเลขเทวดาเข้ามา ทุกงวดด้วยเลขฝันครับผมเนาะ เป็นตัวแดงๆจึงคือเก่าพี่น้องแต่ว่าเป็นตัวน้อย เนาะก็คือ731เป็นเลขความฝันเพิ่น เด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมากับเขา เนาะ83เนาะ สำหรับเลขฝันเพิ่นครับผมเนาะสำหรับเลขสูตรครับผมชุด3ตัวเนาะ541 641 741เน้นตัวนี้เน้น641ได้พี่น้องเด้อ เอา ตามนั้นครับผมเนาะสำหรับเลข เซตวีรัมเนาะ แล้วก็2ตัวพี่น้องก็ตัดเอาเนาะก็มี41 61 64เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็ตัดออกจากนี้เนาะพี่น้อง64 41 61นี่เนาะก็คือตัวท็อปตัวนี้สำหรับเลขสูตรเลขคำนวณเซียนบุรีรัมย์2ตัวล่าง27 28แล้วก็กัน29เนาะเน้น27ครับผมเนาะ สำหรับเซียนบุรีรัมย์ อันนี้เป็นต่องวดมา ต่องวดหลังจากสลากกินแบ่งออกเพิ่นก็ให้มาจังสี่แล้วพี่น้องเด้อเด่น7บนเนาะล่างเด่น1เนาะอันนี้คือชุดต่องวดนะครับนี่ พี่น้องแต่ว่ามาโค้งสุดท้ายก็คือ เพิ่น สรุปออกมาก็คือเป็นจังสี่5 4 1 6 4 1 7 4 1อันนี้ชุดโค้งสุดท้าย นะครับเนาะบน เน้น ให้ 41 61 64 เน้น 41 เนาะแล้วก็ล่างอย่าลืมนะพี่น้องเด้ออย่าลืมเด็ดขาดสำหรับแนวทางจากเซียนบุรีรัมย์ครับผมเนาะเลขเทวดา ก็อย่าลืมตัดเอาพี่น้องเนาะงวดว่าหันกา เพิ่นก็ให้ตัดเด่นที่กัน ว่าหัน83งวดนี้มา731เนาะหรือว่าอาจจะมา3ตัว เนาะงวดก้อนนั้นแตก3ตัวครับผมสำหรับเซียนบุรีรัมย์เด้อ ฮือฮากันทั้งประเทศเลย เนาะ ผู้ใดรับชมรับฟังคลิปนี้ ก็อย่าลืม อย่าพลาด รีบหาด่วนเลยพี่น้องเนาะ เด่นสุดๆเนาะครับเนาะเป็นเลขความฝันเพิ่นเนาะผู้ใดมักใครชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องที่ หาแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ731เป็นเลข เทวดามาบอกเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เนาะที่สำคัญออก สุงวด สำหรับเลขตัวนี้ชุดนี้2-3 งวดติดแล้ว เนาะเลขเพิ่นฝัน แล้วก็มันก็ออกอีหลีพี่น้อง เนาะบ่ใช่ว่า บ่ออกออกจริงๆด้วยมีให้เห็น 2-3 งวดมาแล้วสำหรับเลขฝัน เนาะ งวดนี้อย่าลืมเด็ดขาดเพิ่นบอกว่าให้ตัดเอา71อย่างนี้73อย่างนี้เนาะ ก็อยู่ มากับชุดแรกเหมือนกันเห็นไหมพี่น้อง เอาฝากไว้ครับผม ให้เป็นแนวทางพิจารณาเบิ่งสำหรับ งวดนี้ ขอให้มีโชคมีชัยร่ำร่ำรวยๆผู้ใดเข้ามาติดตามทางช่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆตัวเลขดังๆจากทางช่องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ